สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาทำดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 เดือนแห่งความรักซะด้วยนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีสามารถจะคลิกดูได้นะคะ ใต้ชื่อภาพนะคะ ส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถนะคะที่จะ ดูได้นะคะ ในรายละเอียดต่างๆ ค่าครูนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อทาง Line ID นะคะ ณรีลดา65 นะคะ อยู่ภายใต้ชื่อภาพนะคะ ในรายละเอียดตรงนี้ วันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่สามารถทำให้ตรงกับชาวกันทุกหมด ทุกคนทั้งหมด 100% ได้นะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวกันย์ ในเดือนกุมภาพันธ์คุณเป็นอย่างไร โอ้โห ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มิสซันชาย ออร่ากระจายเลยนะคะ ชาวกันย์ <laughs> อาจารย์รู้สึกว่าคนโสดต้องมีคนเข้ามาสนใจออร่ากระจายขนาดนี้นะคะ คนที่มีคู่ความรักก็ดีงาม มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะ หรือแม้แต่เพศเดียวกันนะ <laughs> ตรงนี้นะคะ เสน่ห์แรงจังเลยนะคะ นั้นระวังถ้าคนที่มีคู่แล้วอาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณอีก <laughs> นะคะ ไม่ต้องบริหารเสน่ห์แล้ว ถ้ามีคู่แล้วนะคะ ก็อยู่กับคู่ของเราไป ใครที่เป็นคนโสดก็ปล่อยให้เขาบริหารเสน่ห์ไปนะคะ มิสซันชายนะคะ คุณมีออร่า คุณดูเหมือนกับว่ามีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้คนสนใจนะคะ ถ้าเกิดใครไปเล่นแชทออนไลน์อยู่อาจจะมีคน ไลน์เด้งแอปเด้งเข้ามานะ ดึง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  matching matching นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ นะ มีคนแบบติดต่อเข้ามาเยอะนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นี้ สำหรับคนโสดนะ จะรู้สึกว่าคุณหวังนะคะ ว่าคุณจะเจอคนที่จริงใจรักจริงนะคะ My home is my castle นะคะ มาร่วมสร้างชีวิต สร้างเรือนหอนะคะ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นสวยงาม เหมือนคุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย แล้วก็มี ปราสาทราชวังนะ ชาวกันเดือนนี้คุณมีความฝันอันยิ่งใหญ่มากๆ <laughs> นะคะ หรือใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วกำลังสร้างบ้านสร้างเรือนหออะไรด้วยกัน หรือบางคนกำลังสร้างเรือนหออยู่ ใกล้จะได้เข้าพิธีแต่งงานแล้วไปอยู่ในเรือนหอแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มีไพ่ของ To the Moon and Back นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ ชาวกันหลายคนนะคะ อาจจะเจอกับความผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ รวมถึงคนโสดด้วยนะ แต่คนโสดช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำใจได้แล้ว ร่าเริงลั้นลาได้แล้วนะคะ สบายใจกับชีวิตโสดแล้วกำลังมีความหวังที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันประสบความสำเร็จมันมั่นคงมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หรือว่าเจอความใหม่ คนใหม่ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา ร่วม สร้างความฝันที่สวยงามให้เป็นจริงกับคุณนะคะ นะ คือไปเจอกับเรื่องราวความเศร้าแล้ว The Moon and Back นะคะ กลับมาทำใจได้แล้ว เยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคู่บางทีอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะ แต่เหมือนกับว่าจะกลับมานะ หรือถอยกันคนละก้าว <laughs> นะคะ ถอยกันคนละก้าวก็ได้ แล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วนะ กลับมาเป็นครอบครัวนะคะ เป็นแฟนที่น่ารักกันเหมือนเดิม หรือว่าเป็นพ่อแม่ลูกที่แบบว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่ด้วยดีกว่านะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ชุดน้องแพนด้านะคะ มีครบหมดแล้วนะคะ น้องหมา น้องแมว น้องนก น้องกระต่าย <laughs> อะไรอีก เยอะเลยนะคะ นี่มีน้องแพนด้าด้วย ว้าว เดือนแห่งความรักแล้วชาวกัน ความรักขึ้นมาดีขนาดนี้ มิสซันชายขนาดนี้คะ ออร่ากระจายนะคะ เพราะนั้นไพ่ที่คู่ควรกับชาวกันนะคะ Lovers นะคะ ไพ่ของความรัก ความรักกลับมาดีงามนะคะ ขอดูต่อนะคะ ขึ้นมาก็ความรักล้นใจกันแล้ว <laughs> นะคะ หัวใจเป็นสีชมพูมากๆนะคะ มิสซันชายนะคะ ชาวกันในเดือนนี้นะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย โอ้ย ราชินีเหรียญ การเงินก็ดี <laughs> การงานก็อาจจะหนักหน่อยนะคะ แต่เงินดีก็สู้เอานะคะ ชาวกัน <laughs> คุณเป็นราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ ว้าว 10 เหรียญ โอ้โห บอกแล้วว่าความรักดีงามนะ ตัวนี้นะคะ 10 เหรียญเป็นไพ่ของครอบครัว แล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลย <laughs> น้องหมีแพนด้านะคะ ลุมกินกอไผ่กันนะคะ ได้กอไผ่กอเบลเลอร์นะคะ มีเหรียญเต็มไปหมดเลย เงินทองนะคะ บางคนได้แตะเอียจาก <laughs> ช่วงตรุษจีนมาเยอะแล้ววันเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มีไพ่ของแฮงแมนนะคะ แฮงแพนด้า <laughs> อันนี้ไม่ใช่แมน อันนี้เป็นแพนด้า เขาเขียนว่าแฮงแพนด้านะคะ แล้วก็มีไพ่ของ8ดาบ Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว เด็กถือดาบนะคะ มีไพ่ของเดทนะคะ มีไพ่ของก้าวไม้เท้า โอ้โห อุปสรรคของคุณ <laughs> ที่คุณรอคอย แล้วก็มีไพ่ของ10ดาบ โอ้โห กว่าคุณจะมาถึง3ใบนี้นะอาจารย์รู้สึกว่ามันผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับชาวกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สิ่งที่คุณเพิ่งจะผ่านมาหรือกำลังจะผ่านนะคะ Hanged Man Hanged Panda นะคะ รอคอยให้ความอึมครึมบรรยากาศอะไรต่างๆที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย มันกลับมาหาทางออกหาทางแก้ไขปัญหาได้นะคะ คุณอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุลมชาวลัคนาราศีกุมมิถุนตุลเข้ามานะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าดวงชะตาฟ้าลิขิตให้มาเป็นคู่กันกับคุณนะคะ เหมือนกับช่วงแรกตัวคุณกับตัวเขาอะมันมีความเข้ากันได้มากมายนะคะ เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ที่เข้ามาเจอกัน บางคนอาจจะรักหวือหวามากๆนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันถูกขัดขวางนะคะ ความรักเนี่ย10ดาบอาจจะจบไปนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็รอคอยนะคะ รอคอยให้กลับมาเข้าอกเข้าใจกัน รอคอยให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ เพราะนั้นตรงนี้เหมือนกับบางคนน่ะเป็นลักษณะของเคยแต่งงานกันมาแล้วนะคะ แล้วหวนกลับมาหากันใหม่ กำลังเคลียร์พลังงานลบๆ พลังงานที่ไม่เข้าใจกัน พลังงานอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดผิดหวังนะคะ แต่ถามว่ามันจะเคลียร์ได้ไหมนะคะ มันน่าจะเคลียร์ได้เพราะว่ามีพลังงานของความรักที่ยังอยู่เป็นพื้นฐานในใจ คุณสองคนอาจจะเคยรักกันมานานแล้ว รักกันมากๆ หรือแต่งงานเป็นครอบครัวมีลูกมีหลานมีอะไรกันแล้วก็ได้นะ หรือว่าสร้างครอบครัวจนเป็น10เหรียญน่ะ สร้างครอบครัวมาจนมันมีพร้อมแล้ว แต่เหมือนกับว่าพอมันมีพร้อมปุ๊บ มันไม่มีอะไรที่มันยึดเหนี่ยว มันต้องทำด้วยกันต่างฝ่ายต่าง เหมือนกับมีเวลามีอิสระ กลายเป็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไปทำเรื่องราวอะไร หรือมีคนใหม่เข้ามาที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจ นะคะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ อาจารย์ขออนุญาตทำนายเพื่อให้ครอบคลุมกับหลายๆสถานะมากขึ้น ถ้าเกิดเป็นคนโสดนะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเจอความรักที่เจ็บปวดมานะคะ แล้วเหมือนกับมันมีวิบากกรรมทางความรักอะไรบางอย่างที่อยู่ดีๆอ่ะแปดดาบ คุณก็เจอปัญหานะคะ หรืออยู่ดีๆอ่ะมันก็มีอุปสรรคมีอะไรเข้ามา แล้วก็ จบกับความรักไปนะ จบไปอย่างเจ็บปวด จบไปอย่างงงๆนะคะ เนี่ยจบแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะแปดดาบมันมืดแปดด้านไปหมดนะคะ เหมือนความรักของบางคนแบบมาไวไปไว มาเร็วเข็มเร็ว มาไวไปไวใช่แล้วนะคะ ทีนี้คนโสดนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ยังเชื่อมั่นในความรักนะ Lover กับ Wheel of Fortune นะคะ คุณยังเชื่อมั่นในความรัก คุณยัง Hangman ยังรอคอยความรักอยู่นะคะ รอคอยคนที่จะเป็นตัวจริง เป็นคู่แท้ของคุณที่จะเข้ามาสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะ ทีนี้คุณอาจจะพบนะคะ กับชาวลัคนาราศีกุมมิถุนตุลก็ได้ที่เพิ่งจบกับความรักมานะคะ อาจจะเป็นลักษณะเหมือน คนอกหักสองคนมาเจอกันก็ได้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้ต่อกันดีกว่านะคะ คนมีคู่กำลังกลับมาเคลียร์กันนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าจะยังไงต่อ To the moon and back ด้วยนะคะ อาจจะเจออะไรที่ความผิดหวังก่อน แล้วก็ถอยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ถอยกลับมามีความหวังกันใหม่ มีไพ่ของ Hermit ไพ่ของฤาษีนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ High Priestess นะคะ บางคนเจอกับปัญหาความรักที่เป็นมือที่3 รักสามเศร้าเข้ามา จนตัวเราอาจจะถอยออกมาก็ได้นะคะ หรือเขาหนีจากเราไปก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ไพ่สลับตัวตนกันก็ได้ เขาหนีเราทิ้งเราไปหาคนใหม่นะคะ ทำให้เราแบบ10ดาบเจ็บปวด จบแบบเจ็บๆ มาแบบมาเร็วเค็มเร็วกระทันหันมากๆนะคะ 3เหรียญ เหมือนการกลับมาครั้งเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นการกลับมาเพื่อสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างให้กับ ตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ หรือว่าคนที่เป็นคนโสด การที่คุณเจอกับคนใหม่ครั้งเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่คุณเจอกับคนที่เข้ามาเป็นเหมือนหุ้นส่วนธุรกิจ หุ้นส่วนชีวิตก็ได้นะคะ มีไพ่ของ3เหรียญนะคะ 4ดาบเข้ามาเยียวยาจิตใจของกันและกัน มีไพ่ของราชาเหรียญ เหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยพอมาอยู่คู่กันแล้วความเป็นสามเหรียญนะคะ มันมีโอกาสช่วยเหลือเกื้อกูล มันมีโอกาสที่จะสร้างธุรกิจสร้างอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ย ชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยมันมีความมั่นคงมากๆนะคะ เพราะนั้นตรงนี้มันก็เลยอยากที่จะกลับมาเพื่อไปต่อ นะคะ สองไม้เท้าการมองกันไกลนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ หรือว่า มันเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูที่เข้ามาอยู่กับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ ตรงนี้นะคะ ชาวกัน เหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาหรือได้ตำแหน่งใหญ่โตนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ในระดับหัวหน้างานหรือในธุรกิจในอะไรที่เขาทำอยู่นะคะ เป็นคนที่เก่งหลายด้านเก่งหลายทางก็ได้ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเหมือน มีบารมีในการปกครองลูกน้องนะคะ บทที่จะใช้อำนาจก็ใช้อำนาจได้นะ บทที่จะอ่อนเหมือนเขาก็แบบเหมือนอ่อนเหมือนผ่อนได้นะคะ ความเป็นไม้เท้าของเขาตรงนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากๆนะคะ สำหรับคนรักของคุณ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะดูลึกลับซับซ้อน <laughs> นะคะ มีไพ่ของ7ถ้วยนะคะ บอกแล้วชาวกันเป็นคนช่างฝันนะคะ ดูซิว่าจะ7ถ้วยมาพร้อมกับอะไร 7ถ้วยมาพร้อมกับ5ดาบ 10ไม้เท้า เหมือนคุณฝันนะคะว่าถ้าเกิดคุณจะมีคนรักหรือการกลับเข้ามาของคนรักของคุณเนี่ยนะคะ จะเข้ามาทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาอะไรเก่าๆนะคะ คือทุกอย่างเนี่ย โอ้โห สี่ไม้เท้า ใช่ ทุกอย่างเนี่ยนะคะ จบกับสิ่งเก่าๆไปให้หมดนะคะ ความขัดแย้งเก่าๆ พลังงานเก่าๆ สิ่งที่เป็นพฤติกรรมลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบอะนะ ต้องเคลียร์ ต้องทำใหม่อะนะคะ สี่ไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าที่กลับเข้ามาก็ต้องกลับเข้ามาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนกับว่า <laughs> เป็นคนในฝันเดินออกมาจากความฝันของชาวกันย์นะ หรือถ้าเกิดเป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาเริ่มต้นคบกันนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าก็ต้องเป็นคนที่เข้ามาสร้างฝันร่วมกัน อยู่เคียงบ่าเคียงไหล ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขวากหนามอะไรในความรักครั้งนี้ นะคะ นั้นคุณจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่มั่นคงแล้วก็จริงจังกับคุณเท่านั้นนะคะ ชาวกันย์ ใครมาเล่นๆ <laughs> คุณไล่ตะเพิดเอาไว้เลยก็ได้นะคะ มีไพ่ของ5ถ้วย เพราะว่าคุณผิดหวังมามากพอแล้วนะคะ กับเรื่องของความรักนะคะ 5ถ้วย บางคนอาจจะไม่ใช่แค่เพิ่งเคยผิดหวังครั้งแรก อาจจะผิดหวังมาหลายครั้งแล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่อยากผิดหวังอีกนะ เนี่ยเราอยากเจอคนที่มา support มาให้กำลังใจกันนะคะ เป็นคนที่มาสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นผู้นำปกป้องเราได้นะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้าตรงนี้ เป็นคนที่เป็น The Sun นะคะ เป็นคู่บุญบารมีของเรา เป็นคู่สร้างนะคะ ที่ทำชีวิตของเรามีความอบอุ่น มีความสุข เรื่องราวของชาวกันนะ จะรู้สึกว่า นะ เพราะนั้น <laughs> จะมีใหม่ทั้งทีนะคะ ต้องมีให้ดีกว่าเดิมนะ พลังของ The Sun ที่เข้ามานะคะ ขอดูฝั่งของคนรักของคุณบ้างนะคะ เรื่องราวของเขาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูบทสรุปนะคะ มีไพ่ของ7ดาบ 2ดาบนะคะ เหมือนคนรักของคุณแอบทำอะไรบางอย่าง คบซ้อน คบทีเดียว2คนนะคะ เป็นแบบ2ใจนะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ 2ดาบมาพร้อมกับ7ดาบ มีไพ่ของราชินีไม้เท้านะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ เขาอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ธาตุไฟมาแล้ว แล้วก็6ไม้เท้า 4เหรียญ เหมือนกับว่าชาว คนรักของคุณคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เคยเอาชนะใจคุณมาแล้วนะคะ แล้วการที่เขาจะกลับมาครั้งนี้นะคะ เขาก็ได้เปรียบอยู่ดี เพราะว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่สี่เหรียญน่ะนะคะ เขาก็ยังมีคุณในหัวใจ คุณก็ยังมีความรักมีเยื่อใยต่อเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาอยากจะกลับมาเพื่อขอโอกาสจากคุณ มีไพ่ของ3ถ้วยนะคะ ไพ่ของการรียูเนียน กลับมาคืนดีกันนะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาเป็นคนรักที่ดีต่อกัน เป็นครอบครัวนะคะ Empress นะคะ เป็นครอบครัว เป็นคู่นะคะ ที่ช่วยส่งเสริม ที่ช่วยเกื้อหนุน ที่ช่วยกันสร้างครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนเดิมนะ ตรงนี้นะคะ หรือเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็จะมาสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ เหมือนเขาก็อาจจะไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะยังไม่แน่ใจในตัวเขานะคะ เพราะว่าเนี่ย 2เหรียญมันเขาอาจจะยังตัดอีกฝ่ายหนึ่งนะ High Priestess นะคะ คนที่เป็นมือที่3นะคะ อาจจะยังตัดได้ไม่ขาดดีก็ได้นะคะ อาจจะยังเหมือนแอบคบแอบคุยกันอยู่มีไพ่ของ7ดาบขึ้นมา นะคะ นั้นคนที่เป็นคนใหม่คนโสดก็ต้องระวังนะตรงนี้นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ายังแอบคุยยังแอบคบกับใครอะไรคนเก่าของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ดูให้ดีๆนะ แฮงแมนนะคะ เขาอาจจะรู้ว่าคุณรอเขาอยู่นะตรงนี้นะคะ หรือเขารอใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นกรณีคนโสดนะคะ รอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นคู่นะคะ โอ้ย มันออกมา2ใบไม่เอานะคะ <laughs> นึกว่าออกใบเดียว อ๋อ เหมือนรอนะคะ รอให้เคลียร์พลังงานนะคะ 3ดาบพลังงานของมือที่3นะคะ บางคนอาจจะยื่นคำขาดนะตรงนี้นะคะ ต้องจบกับทางนู้นถึงจะกลับมาคืนดีกันได้ จริงด้วยนะคะ <laughs> จบปัญหา รักสามเศร้าก่อนถึงจะคืนดีด้วยนะคะ เขารู้ดีว่าคุณพูดแล้วคุณก็ต้องแบบเด็ดขาดอะ <laughs> นะคะ 3ดาบแล้วก็4ไม้เท้า ถ้าจะมาเริ่มต้นกันใหม่ต้องตัดพลังงานคนเก่าๆนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่ให้โอกาสนะ 7ไม้เท้าอะนะ มันต้องพยายามทำให้ได้นะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ อาจจะ เป็นอะไรที่เหมือนกับ มันเป็นการรอคอยอะไรบางอย่าง นะคะ รอคอยคนคนเดิมนะคะ แต่ในมิติในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนไปนะคะ ให้กลับมาเหมือนกับเข้าใจเห็นคุณค่าในความรักของกันและกัน ถ้ายังเห็นว่าเรามีคุณค่ามากพอก็ต้องทำอะไรเพื่อให้แบบว่าแสดงให้เห็นนะว่ารักเราจริง เห็นเรามีค่า เห็นเราเป็นคนสำคัญ เห็นเราเป็น number one <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ เพราะนั้นต้องพยายามนะ คุณจะให้เขาแบบพยายามพิสูจน์ตนเองนะ แต่ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันเป็นเขาให้คุณพยายามก็ได้นะ ถ้าคุณอาจจะทำผิดกับเขานะคะ มีไพ่ของ9ดาบนะคะ แล้วก็3ไม้เท้า เหมือนเขาก็มีความหนักใจนะตอนนี้นะคะ ความเป็น9ดาบ ความเป็น3ไม้เท้า แต่ถ้าเกิดเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะ ตอนนี้นะคะ เหมือนเขาจะต้องตัดใจ เขาจะต้องเด็ดขาด นะคะ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ชาวกัน คุณเป็นธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเด็กถือเหรียญคนนี้ หรือคู่ของคุณบางทีอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็ได้ นะคะ ความเป็น5เหรียญนะคะ เหมือนเขาจะต้องพยายามใส่ใจเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ ความเป็น5เหรียญ เพื่อที่จะได้ให้คุณเนี่ย ให้คุณค่ากับเขา ให้เขากลับมาอยู่ในใจของคุณเหมือนเดิม ให้กลับมาเป็น number one ของคุณเหมือนเดิมนะคะ ความเป็น1เหรียญตรงนี้ 1ดาบเขารอการตัดสินใจของคุณอยู่นะคะ ชาวกัน หรือมาเป็นแฟนใหม่มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้ เหมือนกับชาวกันน่ะนะคะ ในช่วงที่คุณเป็นโสด ในช่วงที่คุณแบบคนรักห่างหายไปนะ 9เหรียญน่ะ เหมือนคุณก็มีโชคดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ทำให้คุณแบบอารมณ์แบบอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วอะ โสดหล่อๆสวยๆรวยๆแล้วนะคะ เหมือนเราไม่สนไม่แคร์ก็ได้ <laughs> เราอยู่ได้ด้วยลำแข้งของเรานะคะ ด้วยความสามารถของเรานะคะ เราไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องพึ่งเขาอีกต่อไป อารมณ์แบบนี้นะคะ เดือนนี้เห็นไหมออร่ากระจายสวยเลือกได้ <laughs> นะคะ ถ้ามีคนใหม่เข้ามาคุณก็จะดูเขาให้ดีนะ ถ้าเป็นคนเก่าคุณก็ต้องแบบมีข้อแม้ว่ากลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม นะคะ ความเป็น3เหรียญค่ะ เปลี่ยนจาก3ดาบมาเป็น3เหรียญนะคะ หรือต้องทำตัวใหม่ ทำตัวให้ขยันขันแข็ง ขยันทำมาหากิน ขยันหาเงิน ขยันสร้างรายได้นะคะ ต้องแสดงให้เห็นพิสูจน์ตนเองให้เห็นนะคะว่าเขาอะ ให้คุณค่าในตัวคุณมากพอนะ ดูสิ 2ถ้วย7เหรียญน่ะนะคะ เขาเข้าใจถึงความฝันถึงเป้าหมายชีวิตที่เป็นเป้าหมายเดียวกันนะคะ คุยกันเข้าใจนะคะ ส่งเสริมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะ แล้วคุณถึงจะแบบ เปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ 7เหรียญนะคะ หรือคุณเปิดใจให้เขาเข้ามานะคะ ต้องมีความผูกพัน ต้องมีความมั่นคงต่อกันก่อนนะคะ กับความรู้สึกตรงนี้ เดี๋ยวดูซิว่าแล้วในบทสรุปนะคะ ในไพ่นะคะ ชุดนี้จะเป็นอย่างไร ขอดูบทสรุปนะคะ โอ้โห เป็นไพ่ของ The World นะคะ หรือว่าตรงนี้คนรักของคุณอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ หรือว่า กลับมาสร้างโลกใบเดียวกันนะคะ หรือว่าเป็นคนรักคนใหม่เข้ามาเพื่อสร้างโลกใบเดียวกันนะคะ หลังจากที่มันดูเข้าอกเข้าใจ ดูมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ หลงในเสน่ห์ของคุณเขาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมนะคะ ที่จะไปต่อความรักนะคะ ความเป็น The World ตรงนี้ นะคะ เพราะนั้น My Home is my Castle นะคะ เหมือนคนสองคนกำลังที่จะสร้างโลกใบเดียวกัน กำลังจะสร้างบ้าน สร้างเรือนหอ สร้างอะไรสักอย่าง สร้างอนาคตที่มีความฝันที่สวยงามร่วมกันนะคะ เหมือนกับการเดินทางของความรักของคุณมันต้องผ่านปัญหา ผ่านอุปสรรค ผ่านขวากหนามนะ ชาวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณสวยเลือกได้ บางคนอาจจะไม่เลือกกลับไปอยู่กับคนเดิม บางคนอาจจะเลือกเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าถ้าเป็นคนใหม่เลยของชาวกันจะเป็นอย่างไร ดูซิ ดูซิ ลุ้นกันนะ ถ้าเป็นคนใหม่เลยของชาวกันจะเป็นอย่างไรคะ ว้าว 3ถ้วย คนใหม่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆตัวคุณ เป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือเพื่อนในวัยเด็กก็ได้นะคะ แต่ว่าคนนี้ณเวลานี้เขามีความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่หรือหน้าที่การงานแล้วนะคะ แล้วมันเกิดจากความรักความเข้าใจความเห็นใจนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับอาจจะคอยให้กำลังใจหรืออยู่เคียงข้างคุณนะคะ เป็นความหวังให้กับคุณหรือว่าคอย support คอยเยียวยาจิตใจคุณในช่วงเวลาที่คุณเจ็บปวดกับความรักหรือคุณโดดเดี่ยว นะ เพราะนั้นความรักตรงนี้ความรักครั้งใหม่ของคุณก็เลยเป็น The Star เป็นความรักที่เหมือนกับว่าเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ มันเป็นปาฏิหาริย์ที่ฟ้าส่งใครสักคนเข้ามาในเวลาที่เรากำลังต้องการนะคะ กำลังใจต้องการคนที่มาอยู่เคียงข้างนะ เพราะนั้นตรงนี้คุณเจอคนใหม่ที่ดีแล้ว อาจารย์ว่าคุณไม่กลับไปหาคนเก่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะ จะบอกว่าอย่างไรบ้าง เอ๊ะ อาจารย์เอาชุดนี้ไปหรือยัง น่าจะยัง <laughs> ขอดูซิว่า นอกจากราศีต่างๆแล้วเป็นใครได้บ้าง Virgo นะคะ กันกันด้วยกันเองนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ Capricorn นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ธาตุดินเช่นกัน ธาตุดินมาแรงนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ Cancer นะคะ คนที่เกิดชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ Mercurius นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ Mars คนที่เกิดวันอังคารค่ะ Taurus นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เห็นไหมเอ่ย อุ้ย ไม่เห็น <laughs> ขออภัย แล้วก็ Aquarius นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมธาตุลมค่ะ เมื่อกี้ก็มีธาตุลมเข้ามาด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เป็นพลังงานจากไพ่ Oracle ดูซิว่าจะให้คำแนะนำกับความรักตรงนี้อย่างไรนะคะ ชาวกัน คุณจะมีให้เลือกนะตรงนี้นะคะ บางทีคุณก็เลือกคนใหม่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกคนที่ อุ้ย ไพ่บอกว่าดีไซน์ ตัดสินใจสิ <laughs> นะคะ เลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะ เพราะว่าปีนี้มิสซันชายคุณเลือกได้นะคะ นะ ตัดสินใจให้ดีนะคะ Spun up your nest คนที่จะมาสร้างครอบครัว สร้างบ้าน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต หรือเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปไหนไปกัน มีกิจกรรมอะไรที่ทำด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดชีวิต Make waves นะคะ คนที่เข้ามาแล้วทำให้หัวใจของคุณเต้นรัว คนที่แบบ เหมือนคุณสัมผัสได้ว่าคนนี้คือคนที่จะเข้ามาเป็นความสุขให้กับชีวิตของคุณ <laughs> นะคะ ทำให้หลุดพ้นจากชีวิตเดิมๆ อะไรที่มันน่าเบื่ออะไรเก่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นถ้าเป็นคนใหม่กลับมาจะรู้สึกว่าก็ต้องมาในคนเก่ากลับมาก็ต้องมาในเวอร์ชั่นใหม่เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกับไพ่ชุดนี้นะคะ ไพ่จะบอกว่าอะไรบ้าง Happy Happy คุณเลือกความสุขนะคะ ชาวกัน <laughs> ถ้าอยู่กับใครแล้วมีความสุข คุณก็จะเลือกคนนั้นนะ เนี่ย คนที่จะทำให้ชีวิตของคุณ สงบสุขร่มเย็นนะคะ เต็มไปด้วยสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต Regeneration คนที่จะมาสร้างนะคะ สร้างลูกนะคะ แล้วก็มีหลานสืบทอดตระกูลไปจนแบบชั่วลูกชั่วหลาน <laughs> นะคะ หรือว่ามาพัฒนาธุรกิจและพัฒนาอะไรบางอย่าง ให้มันเติบโตมั่งคั่งร่ำรวย ก้าวหน้าต่อไป A change in the wind นะคะ เหมือนกับท่ามกลางปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยนะคะ เพราะนั้นคุณก็ต้องเลือกนะคะ ต้องเลือกวิธีที่ดีที่สุด ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะ ไม่ต้องไปเลือกเพราะว่ารู้สึกผิดกับใครหรือสงสารใครนะคะ เลือกเอาที่คนที่จะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวกันทุกท่านนะคะ ขอให้เรื่องราวดีๆ ความรักดีๆนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ขอให้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ชาวกัน อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจกับอาจารย์ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ